นี่คือสิ่งที่เราคิด ตอนที่เราเอาพระไปเลี่ยมกรอบกันน้ำว่าจะต้องได้พระสวยกรอบสวยอย่างนี้ ให้สมกับความตั้งใจที่อยากได้พระสักองค์ขึ้นคอ แต่ดูสิครับความเป็นจริงเราได้พระพร้อมกรอบกันน้ำแบบนี้กลับมาทำให้เรารู้สึกผิดหวังและเสียความรู้สึกอย่างยิ่งครับ กับความตั้งใจของเราในครั้งนี้ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพลานนะครับ มาพบกับทุกท่านนะครับ กับความตั้งใจที่จะนำพระสักองค์ขึ้นคอ แล้วเอาไปเลี่ยมกันน้ำใครเคยเจอปัญหาแบบนี้กันบ้างไหมครับ ตอนที่เราไปเลี่ยมกรอบพระคิดว่าจะต้องได้อย่างนี้ ต้องสวยงาม และออกมาดี สมกับความที่เราตั้งใจอยากได้พระขึ้นคอ สักองค์ อาราธนาบูชาติดตัว คิดว่าต้องออกมาดีและสวยงามอย่างที่เราคิดอย่างแน่นอนครับ เห็นคนมานั่งรอตรงหน้าร้านกันหลายคน คิดว่าทางร้านต้องสวยงามและมีคุณภาพอย่างแน่นอน ให้เราทิ้งไว้ตอนเช้าแล้วตอนเย็นๆค่อยมารับ แต่สิ่งที่เราได้เจอกับตัวเองแล้วถ้าหลายท่านรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ดูสิครับสิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือกรอบแบบนี้ครับ กับพระสักองค์ที่ผมตั้งใจจะเอาขึ้นคอ แขวนอาราธนาติดตัว แต่ดูสิครับสิ่งที่ผมได้รับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงต้องเคยเจอปัญหาแบบนี้ เช่นนี้กับผม เสียเงินแล้วยังต้องมานั่งเสียความรู้สึกอีก เราควรทำยังไงดีครับกับร้านแบบนี้ อุตส่าห์จะหาพระขึ้นคอสักองค์ ดูสิครับ ไปเลี่ยมกรอบกันน้ำมา แล้วเจอสภาพแบบนี้ เป็นท่านท่านทั้งหลายจะเสียความรู้สึกแบบเดียวกับผมไหมครับ สิ่งที่เราคิดว่าจะต้องออกมาสวยงามกับสิ่งที่เราได้มันต่างกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยนะครับ ผมคิดว่าหลายท่านก็คงจะเคยเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนี้นะครับทำไมคุณไม่ฝึกฝนให้ชำนาญก่อนแล้วค่อยมาเปิดร้านรับเลี่ยมพระครับ ดูสิครับ ช่องไฟก็ไม่มี การส่องดูพระก็ขัดหูขัดตาไปหมดเลยนะครับ อย่างนี้จะเปิดร้านทั้งทีฝึกให้มันชำนาญก่อนกว่านี้ได้ไหมครับ เพื่อลูกค้าเขาจะได้มีความสบายใจ ทั้งที่เสียเงินแล้วยังต้องกลับมาเสียความรู้สึกอีก เพราะคุณไม่ใส่ใจใน รายละเอียด ผมเชื่อว่าลูกค้าคงไปใช้บริการร้านคุณแค่ครั้งเดียว คงจะไม่มีใครกลับไปใช้บริการคุณอีกต่อไป ใส่ใจสักนิดนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะลูกค้าทุกคนก็อยากได้เลี่ยมกันน้ำ สวยๆ เอามาขึ้นคออย่าง ภาคภูมิใจในพระของตนเองนะครับ เชื่อว่าหลายท่านหลายคนก็ เคยเจอปัญหาแบบเดียวกับผมนี้นะครับ แล้วท่านทั้งหลายจะทำกันยังไงครับ เมื่อต้องมาเจอสถานการณ์แบบนี้ แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าท่านเจอปัญหาแบบเดียวกับผมมาบ้าง หรือเปล่าครับ วันนี้ผมจุ้น พันล้านเอาคลิปนี้มาเป็น บทเรียนที่ได้เจอมากับตัวเองนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จากผมจุ้น พันล้านขอบคุณครับทุกท่าน สวัสดีครับ